สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็พบกับแม่นุ้ยอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่นุ้ยก็จะมาเล่านะว่าแม่นุ้ยเจอกับสามีได้ยังไง ซึ่งถามว่ามีใครถามไหมก็ไม่มีค่ะ แต่ว่าช่วงนี้เนาะแม่นุ้ยก็ไม่ได้ไปไหนแล้วก็ทำงานอยู่บ้านกลับมาก็ซักผ้ารีดผ้าอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ทำความสะอาดบ้านแล้วก็หลังจากนั้นก็รอเด็กๆเลิกเรียนแล้วก็ไปรับเด็กๆกลับบ้านทำกับข้าว ก็เลยไม่รู้จะอัปเดตหรือว่า คือพากย์เสียงอะไรวันนี้แม่นุ้ยคิดว่าเออถ้างั้นเดี๋ยวเราเล่าดีกว่าว่าเราเจอกับสามีได้ยังไงเผื่อมีแบบเพื่อนๆสายฝออยากฟังนะคะ ย้อนไปประมาณ 10 ปีที่แล้วนะคะ สมัยที่แม่นุ้ยยังอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์แต่สาเหตุที่ทำไมแม่นุ้ยย้ายไปอยู่ที่สิงคโปร์ถ้าเพื่อนๆหรือว่าใครติดตาม อยากรู้ก็สามารถคอมเมนต์ได้เดี๋ยววันหน้าแม่นุ้ยมาเล่าให้ฟังนะ แม่นุ้ยย้ายไปอยู่ประเทศสิงคโปร์ประมาณอายุ 20 กว่า ตอนนั้นก็ทำงานที่ร้านอาหารไทยแห่งหนึ่ง เป็น Restaurant Manager และที่ทำงานก็จะมีคนต่างชาติทำงาน มีทั้งคนจีน คนอินเดีย คนฟิลิปปินส์ แล้วแม่นุ้ยก็จะมีเพื่อนที่สนิทกันช่วงนั้นก็จะมีอยู่สองคน คนฟิลิปปินส์กับคนอินเดีย แล้ววันพุธพวกเราก็จะชอบไป hang out แถวแถว Clarke Quay แถว Boat Quay Clarke Quay ก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะ มีทั้งร้านอาหารแล้วก็พวกผับต่างๆ แม่นุ้ยก็จะชอบไป hang out กันที่ Pump Room ที่ Pump Room ก็จะเป็นผับแล้วที่นั่นเขาจะมี live music ด้วย แล้วถ้าเราไปวันพุธเขาเรียกว่า Lady Night มันก็จะมีเครื่องดื่มฟรี แล้วก็ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ซึ่งพวกแม่นุ้ยก็จะชอบไปช่วงนั้นเพราะว่าคนมันเยอะด้วย แถวนั้นก็จะมี foreigner ค่อนข้างเยอะ ฝรั่งเยอะ แล้วก็คนสิงคโปร์ก็เยอะ ถือว่าเป็นแหล่งไฮโซแหล่งหนึ่งของสิงคโปร์ช่วงนั้นเลยก็ว่าได้นะคะ กลับมาเรื่องของเราต่อวันนั้นแม่นุ้ยก็นั่งเล่นอยู่หน้าผับอยู่หน้า Pump Room นะคะ ก็นั่งเล่นคุยกันกับเพื่อนแล้วเราก็ถ่ายรูปเซลฟี่กัน ซึ่งสามีของแม่นุ้ยเขาก็นั่งอยู่โต๊ะข้างๆ ซึ่งเราไม่ได้สังเกตว่าเขานั่งอยู่กับเพื่อนเขา แล้วแม่นุ้ยก็เลยถ่ายรูปเล่นกับเพื่อนแล้วคราวนี้เขาเห็นพวกเราถ่ายรูปอยู่ เขาก็เลยมาถามว่าให้เขาช่วยถ่ายรูปให้ไหม คราวนี้แม่นุ้ยก็เลยให้เขาถ่ายรูปให้แล้วเราก็ไม่ได้คิดอะไรมาก หลังจากนั้นพวกเราก็เข้าไปในผับเนาะเพราะว่าช่วงนั้นพวก live music มันก็เริ่มเล่นเริ่มแสดงแล้วแม่นุ้ยก็เข้าไปดู live music แล้วก็ซื้อดื่มกัน หลังจากนั้นเขาก็เดินมาเข้าห้องน้ำในผับ แล้วแม่นุ้ยก็มองเห็นเขาพอดี แม่นุ้ยก็เลยชวนเขามาเต้นด้วย แล้วเขาก็เลยชวนแม่นุ้ยถ่ายรูปแล้วก็แลกอีเมลกัน เพราะว่าสมัยนั้นยังไม่มีFacebook หรืออะไรแม่นุ้ยก็เลยแลกอีเมลกับเขา เดี๋ยวแม่นุ้ยขอไปรับเด็กๆ